Vios ล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะครับสามสิบกว่าคันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้วันนี้คัดมาก่อนหนึ่งคันนะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะเข้ามาสามสิบคันนะครับมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกคันแล้วก็เรื่องของโครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีแน่นอนทุกคันคัดเข้ามาให้แล้วแล้วก็มีตรวจสภาพให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับตรวจสภาพฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะขอดูประวัติการตรวจได้เลยทุกคันนะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเช็คประวัติก่อนได้นะครับตรงนี้สบายใจได้เลยนะฮะก็วันนี้คัดมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นประหยัดก็แล้วกันใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยากได้รถที่เน้นความคุ้มค่านะคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน นะครับรายได้ไม่ต้องสูงมาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปออกรถคนเดียวจบเลยนะครับเอารถไว้ใช้งานนะฮะเน้นความคุ้มค่าดูแลง่าย maintenance ไม่แพงมากนะครับก็ Vios เนี่ยอึดถึกทนแน่นอนเรื่องระบบเครื่องยนต์เกียร์หรือว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับแล้วก็ผ่อนแค่ ห้าพัน ใครอยากได้รถแบบผ่อนสบายๆนะเน้นใช้งานเป็นหลักเลยนะครับไม่ต้องออปชั่นเยอะนะครับขอแบบทนๆนะฮะใช้งานจริงๆจังๆเนี่ยมาเลยนะคันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับเข้ามาแล้วมีหลายคันคันนี้เป็นหนึ่งในสามสิบนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ผ่อน ห้าพัน ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถรายละเอียดรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสวยขนาดไหนโครงสร้างเป็นยังไงพี่ๆมารับชมคลิปนี้ให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Vios มือสองนะครับก็จะมาอัปเดตพี่ๆด้วยนะวันนี้นะครับ Vios เข้ามาใหม่กว่าสามสิบคันเลยนะครับใครที่มองหารุ่นไหนอยู่เนี่ยติดต่อเข้ามาสอบถามมาหลอกถามได้นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะทยอยลงให้นะคัดมาก่อนหนึ่งคันนะหนึ่งในสามสิบที่เข้ามาเดี๋ยวจะทยอยลงให้เรื่อยๆแต่ว่าใครที่มีแพลนรีบใช้รถช่วงนี้เนี่ยติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับก็สามสิบกว่าคันเลยเยอะมากนะฮะอ่ะวันนี้ก็พาพี่ๆมาดูเป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น J นะครับคันนี้เป็นปีสิบแปดเลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะคันนี้นะครับก็เป็นรถหน่วยงานมาทั้งหมดเลยทั้งสามสิบคันเข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงนะครับก็เดี๋ยวพาดูบอดี้รอบคันก่อนแล้วกันนะฮะระหว่างวนดูผิวพรรณรอบคันของคันนี้เนี่ยอัปเดตนิดนึงว่าที่เข้ามาเนี่ยเริ่มต้นที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาเนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะที่เข้ามาเริ่มต้นใครที่พลาดล็อตที่แล้วไปเนาะล็อตที่แล้วผมมีเข้ามาสิบแปดคันนะฮะผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน ขายไปหมดแล้วนะฮะใครที่ไม่ทันล็อตก่อนนะฮะล็อตนี้มีเข้ามาแล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยากได้ไมล์น้อยหรืออยากได้ผ่อนถูกยังไงแจ้งกันเข้ามาก่อนได้เดี๋ยวผมจะเช็คสต็อกให้นะครับมีตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น J นะครับรุ่น E นะฮะมีรุ่น G มาด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวที่เป็นตัวปีสิบเก้านะที่เป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดก็มีเหมือนกัน หนึ่งจุดห้า รุ่นไฮก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่นะครับสีดำสีขาวติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาต่อกันที่คันนี้นะครับทุกคันที่เข้ามาสามสิบคันเนี่ยคือทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีการคัดเข้ามาแล้วนะครับตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสภาพให้ทุกคันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้หลังจากตรวจเสร็จแล้วเนี่ยมีออกใบ cer ให้ด้วยเพราะว่าเขาจะเป็นทางบริษัทนอกนะครับที่จะเข้ามาตรวจรถให้ ตรงนี้หลังจากตรวจรถเสร็จเนี่ยเขาจะมีเอ่อเหมือนใบรับประกันให้ว่าคันนี้เนี่ยตรวจสภาพแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์โครงสร้างเกียร์ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับมีการเสียบเช็ค โอ บี ดี ให้ด้วย ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายก็หลังจากตรวจแล้วส่งมอบให้ทางลูกค้าที่สนใจคันนั้นๆดูได้นะครับว่าคันนี้ตรวจสภาพแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เบื้องต้นรับประกันให้อยู่แล้วว่าตัวรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะหน้าบริษัทผมถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเป็นนอกพื้นที่เขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า อยู่ที่ สี่ ปีนะครับหรือว่าอยากผ่อนแบบสูงสุดเลยที่ เจ็ด ปีนะครับดอกเบี้ยเพียงแค่ สี่จุดสี่เก้า เท่านั้นอย่างเช่นคันนี้เรทผ่อน ห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าหรือพี่ๆที่รับชมอยู่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับสามารถออกรถคันนี้ได้เลยจบแน่นอนเรทผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน นะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้เป็น Vios Gen สาม หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับ ไฟหน้ามาเป็นแบบ Multi Reflector นะสำหรับตัว J น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ารหัส J เนี่ยก็คือเป็นตัวรุ่นประหยัดของ Vios นะครับใครที่มองหารถไว้ใช้งานเนี่ยอยากได้รถแบบผ่อนสบายนะครับเครื่องยนต์อึดถึกทนเน้นใช้งานเป็นหลักเลยเนี่ย แนะนำเป็นตัว J เลยนะครับก็ใช้งานทนแน่นอนคันนี้เลขไมล์แสนสี่ใช้อีกยาวๆนะครับสามแสน สี่แสน ห้าแสนโลสบายๆเปลี่ยนถ่ายแต่ของเหลวอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญเลยผมมีตัวประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์โตโยต้าให้ด้วยอีกหนึ่งปีนะครับหลังจากรับรถไปเนี่ยหากมีปัญหานะครับเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เข้าอยู่แล้วเพราะว่า Vios เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับผมแทบจะไม่เคยเจอปัญหาของเขาเลยนะครับอ่ะด้านหน้าประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็เป็นรถรุ่นประหยัดที่เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับก็เป็น two-tone นะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะครับล้อแม็กมาเป็นขอบ สิบห้า นะสีเทาแบบนี้นะครับตัวยางเป็นปี ยี่สิบสาม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับก็ข้ามเรื่องยางไปเลยสำหรับตัว J เนี่ยระบบเบรกเขาด้านหน้าจะมาเป็นดิสเบรกส่วนล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับโช้คสปริงตรงนี้ เดิมโรงงานนะครับแห้งๆไม่มีรอยรั่วซึมจะเห็นว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยยังสวยเดิมอยู่นะครับรอยสปอตรอยเชื่อมต่างๆค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ ผมรับประกันให้อยู่แล้วว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแล้วก็รถคันนี้ที่ผมพาพี่ๆมาดูเนี่ยผมคัดมาอีกรอบหนึ่งด้วยก็คือ part เดิมรอบคันเลยนะครับกระจก part เดิมจากป้ายแดงนะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่นะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาทุกอย่างเป็น part เดิมจากป้ายแดงนะครับ สำหรับตัว J เนี่ยภายในเขาจะมาเป็นเบาะผ้านะครับในส่วนของด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไล่ดูรอบนอกก่อนนะครับแผงประตูสี่บานผมเช็คมาก่อนแล้วเรียบร้อยสวยเดิมไม่มีตำหนินะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้ก็คือพร้อมส่งมอบนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนยางให้เท่านั้นเองคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับ บันไดทางขึ้นลงนะครับสวยเดิม อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตรงนี้ขัดสีน่าจะออกแล้วนะครับก็คันนี้เป็นรถปีสิบแปดเนาะตามแผ่นเพจนะครับผลิตเดือนเมษายนนะสิบแปดแท้นะไม่ได้ลากจดนะครับหัวน็อตประตูด้านหลังเดิมๆไม่มีรอยขันไขไม่มีรอยถอดนะครับตัวกรอนประตูก็เดิมนะตรงนี้ยังใสอยู่ไม่มีรอยขันไขนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหลักสปอตเม็ดอาร์คไม่ต้องห่วง นะครับแกะให้ดูแบบนี้เลยนะฮะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองไม่เป็นไรนะครับดูคลิปผมคลิปนี้ก่อนได้นะเดี๋ยวผมจะแกะโครงสร้างให้ดูแล้วก็มีส่วนไหนเนี่ยที่อยากดูเพิ่มเติมนะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะมาขอ มาขอดูเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับ add ไลน์มาหรือโทรมาได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะฮะหรือว่าอยากดูเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งให้ได้นะครับแผงประตูด้านหลังสวยเดิมมาพร้อมกับฟิล์ม สาม เอ็ม รอบคันคันนี้สภาพพร้อมใช้มากนะครับด้านหลังตัวเบาะสวยเดิมไม่มีปีกแตกขาดนะดีไซน์เบาะก็จะมาเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่มีลายกราฟิกมาเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ บันไดทางขึ้นลงด้านหลังสวยเนียนนะครับกรอนประตูเดิมตรงนี้ แล้วก็ รอยคีบ robot นะตรงนี้ไม่ดูไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าสีบอลอาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะทิ้งรอยไว้นะครับก็คือเป็นรอยคีบ robot เป็น process ของทางโตโยต้าเขาในลายผลิตนะครับเวลาเขาผลิตตัวถังเสร็จเนี่ยแล้วเขาจะทำสีที่ตัวถังเนี่ยเขาใช้ robot คีบตรงนี้นะฮะแล้วก็เอาตัวถังเนี่ยไปจุ่มในบ่อสีนะครับตรงนี้ก็เลยจะทิ้งรอยไว้แบบนี้นะฮะก็พี่ๆไปดูที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมแกะตรงนี้ดูนะครับแกะดูได้เลยนะทุกที่ที่ไปดูนะเพื่อความสบายใจถ้าไม่มีรอยคีบ robot ตรงนี้แล้วสันนิษฐานได้เลยว่ารถอาจจะโดนชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำตีลังกามาเพราะว่ามีการทำสีทับไปแล้วเนาะอ่ะตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับก็ทั้งสองข้างเลยนะเพราะว่าเวลา robot คีบเนี่ยเขาจะคีบด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปแกะให้ดูด้วยนะครับสำหรับด้านท้าย Gen สาม แน่นอนไฟท้ายมาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังสองตำแหน่งกล้องถอยไม่มีมาให้นะสำหรับตัว J นะครับแต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะสำหรับเซ็นเซอร์ก็ช่วยได้ประมาณนึงเลยอย่างน้อยก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการถอยจอดตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงจะได้ดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วยเนาะ ขอย้ำอีกรอบนึงคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะพี่นะ เรทผ่อน ห้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อน ห้าพัน ราคาค่าตัว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สิบแปด หัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะครับไม่มีรอยขยับซีลเดิมนะครับ รางน้ำตรงนี้สวยเดิม ไฟท้ายพัดเดิมนะครับจากสแตนเล่ด้านซ้ายด้านขวา โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้รางน้ำด้านซ้ายด้านขวาสวยงามเหมือนกันแล้วดูหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะเลยไม่มีรอยขยับนะครับซีลเดิมนะด้านหลังแบนๆแล้วก็แน่นๆอย่างนี้ผมเนี่ยเอาเล็บจิกเข้านะครับตรงนี้ฝาเดิม โครงสร้างด้านในนะครับคานด้านหลังอ่ารอยสปอตรอยต่อต่างๆค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับรอยแต้ม เป็นไงสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับไม่มีโดนท้ายมีทำสีมาแน่นอนนะครับสบายใจได้ ใครที่สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยแจ้งเลขทะเบียนกับผมได้เลยนะ เพราะว่ามีเข้ามาหลายคันนะ เดี๋ยวผมจะสับสนนะครับ ก็แจ้งได้เลยว่า Vios หกเจ็ดสองเก้า นะครับ Vios มีเข้ามา สามสิบ คัน ถ้าอยากได้รุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นประหยัด ก็ติดต่อเข้ามาได้ อยากได้ตัวที่มีกล้องถอยมีหน้าจออะไรต่างๆนะครับ ทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะส่งเพิ่มเติมให้ดูนะครับ แต่ว่าในช่องเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวผมทยอยลงให้รถเข้ามาเยอะมากจริงนะฮะถ่ายไม่ไหว ผมจะถ่ายรวมรถก็กระจัดกระจายนะ อยู่โซนช่างบ้างอยู่ในโกดังบ้างก็เลยไม่ได้ถ่ายรวมสักทีนะครับ ก็เลยคัดแบบเด็ดๆผ่อนสบายๆมาสักหนึ่งคัน เรียกได้ว่าเป็นรุ่นประหยัดรุ่นน่าใช้งานแล้วกันนะฮะวันนี้ก็พามาชมอ่ะผมลืมลืมแกะรอยคีบ robot ฝั่งนี้นะ ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามันจะมีสองฝั่งนะฮะนี่รอยคีบเห็นไหมฮะมันจะมีสองฝั่งเลยซ้ายขวาพี่ๆไปดูที่ไหนก็แล้วแต่ใกล้บ้านอย่าลืมแกะดูนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเขาจะเป็นโครงสร้างหลักของตัวรถเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ควรที่จะไปทำสีนะฮะถ้าทำสีมาแล้วเนี่ยงานใหญ่แน่นอนนะฮะงานใหญ่แน่นอน อ่ะมาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ ตรงนี้ประตูก็ไม่เคยถอดนะด้านหลังนะครับกรอนประตูก็สวยเดิมสติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับบันไดทางขึ้นลงตรงนี้มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเดี๋ยวผมขัดสีออกให้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะเดี๋ยวรอปรับสภาพ ก็หลังจากปรับเนี่ยสวยใหม่แน่นอนนะครับ แผงประตูมาเป็นสีดำนะทั้งหมดสี่บานนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยจะมาเป็นแบบ hard ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวรุ่น J นะรุ่นประหยัดก็เน้นความคุ้มค่าเป็นหลักนะครับ การใช้งานก็ดูแลง่ายนะครับ ค่าดูแลรักษาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้า สี่ บานเรียบร้อยแล้วนะครับ ออโต้คนขับนะตรงนี้ระบบ central lock ต่างๆ มีมาให้แล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า traction control ให้ครบเลยนะครับกุญแจเป็นรีโมทแบบเสียบนะครับพวงมาลัยสวยเดิมไม่มีลอกล่อนเดี๋ยวผมขึ้นมาบนตัวรถนิดนึง กุญแจรีโมทแบบเสียบนะครับพวงมาลัยสามก้านแล้วก็ไม่มีลอกล่อนนะพวงมาลัยค่อนข้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แบบนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะฮะใครที่มองหารถเนี่ยไว้ใช้งานเน้นแบบความคุ้มค่าเป็นหลักนะครับผมแนะนำเลย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สิบแปด คันนี้ ผ่อน ห้าพัน นะครับรายได้เนี่ย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ออกได้แล้วนะครับรับเงินผ่านบัญชีเนี่ยติดต่อมาหาผมได้เลยได้รถคันนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับตัววิทยุนะฮะตรงนี้มาเป็นแบบเอ่อยังเป็นแบบวิทยุธรรมดาอยู่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่ว่าสามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะตรงนี้แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแต่ว่าใครอยากจะอัปเกรดที่เป็นแบบตัวหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรแบบนี้ โทรเข้ามาหาผมก่อนได้นะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้ ก็คือผมยังไม่ทราบว่าลูกค้าแต่ละท่านมีความต้องการไม่เหมือนกันเนาะแบบว่าพี่ๆดูรถคันนี้แล้วแล้วอยากจะให้ผมเพิ่มเติมในส่วนไหนเนี่ยยังไงโทรมาคุยกันก่อนได้นะฮะอยากจะได้เป็นเบาะหนัง อยากจะได้แบบมีหน้าจอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ติดต่อเข้ามาคุยกันก่อนได้ หรือว่าอยากได้รถตัว J รุ่นประหยัด แต่ว่าอยากได้เลขไมล์น้อยไมล์หลักหมื่น ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ดูในสต็อกให้เอาให้เหมาะสมกับการใช้งานกับความต้องการของพี่ๆมากที่สุดนะครับถัดลงมาด้านล่างตรงนี้แอร์มาเป็นแบบมือหมุนนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ผมยังไม่เคยพบเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับแอร์มือหมุนเลยนะฮะใช้ทนมากๆนะฮะก็อย่างว่านะฮะคันนี้มาเป็นรุ่นประหยัดรุ่นคุ้มค่านะทุกอย่างเนี่ยดูแลง่ายหมดนะฮะไม่ต้องกลัวเรื่อง maintenance นะครับเกียร์อัตโนมัตินะฮะใช้งานง่ายแล้วก็เบรกมือมาเป็นแบบก้านยกเนาะเหมือนเดิมนะครับภายในถือว่าสวยเดิมนะผมยังไม่ค่อยเห็นตำหนิอะไรมีอาจจะมีเลอะด้านหน้าตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจัดการทำความสะอาดก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่า เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับรถหน่วยงานเข้าศูนย์ตลอดเนี่ย ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลย มากันแบบสดๆแบบดิบๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้าสักครู่หนึ่ง นี่ห้องเครื่อง เนียนกริปนะฮะเนียนกริป ในส่วนของเบ้าโช้คเนี่ยเบ้าโช้คเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกก็ยังอยู่นะแล้วก็ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับหรือว่าจะเป็นตัวแก้มนะด้านหน้าขวายาวเรื่อยๆเลยไล่มาจนถึงตัวคานตรงนี้นะครับคานเดิมนะนี่ ดูกลมๆดูได้เลยไม่มีรอยงัดรอยดึงนะครับแล้วก็ไฟหน้า part เดิมจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงนะเป็นไทโคอิโตะแบบนี้นะครับแล้วก็คานหม้อน้ำนะฮะตรงนี้ ตรงๆเดิมๆคานหน้าด้านซ้ายนะครับ ห้องเครื่องเนียนมากนะฮะก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะพี่นะใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ผ่อน ห้าพัน รายได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปออกรถได้แล้วนะครับแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ก็พามาดูหนึ่งคันนะจากทั้งหมดที่เข้ามาสามสิบคันฝากไว้ด้วยใครที่สนใจ Vios นะฮะมองหาอยู่ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับคันนี้ก็เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเลทผ่อน ห้าพัน บาทเท่านั้นเองใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า ได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ